สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ อาจารย์มี10บนเทพเจ้าเนี่ยชื่อนี้จริงๆนะครับ ที่ให้ไว้ในห้อง VIP เด่นหลัก10บน8รอง0นะ มันก็มา0ออก08นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่น่าติดตามอีกหนึ่งสูตรครับเดินมา251งวดรวมทั้งงวดนี้ด้วยนะครับ251เลยนะครับ เนี่ยครับไม่ใช่โม้ก็เป็นของจริงที่อาจารย์ทำไว้ให้ ดูนะ โพสต์ไว้ให้พิเศษในห้องแฟนพิเศษนะครับ สนใจสมัครได้เลยนะครับแล้วก็ มาดูทยอยดูเลขครับค่อยๆ เก็บ ท่านที่ใจนิ่งมีทุนยาวทุนเยอะนะ มีสิทธิ์ได้เงินล้านนะครับ พกดวงมาด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่โอน เงินมาให้อาจารย์นะครับนี่สำหรับท่านที่มีน้ำใจที่จะให้อาจารย์เป็นค่ากาแฟค่า กับข้าวบ้างครับ อาจารย์จะได้มีแรงมีเวลามาทำนะครับ โอนมาที่ไทยพาณิชย์กับบัญชี 415-055-0810 ยังจำแล้วไหมอาจารย์บอกว่าเลขท้าย บัญชีเนี่ยมันจะต้องออก นี่ครับ810ก็ออก8008นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ เต็มที่ครับสำหรับท่านที่มีน้ำใจมาส่วนท่านที่ไม่มีเงิน ทุนน้อยยากจนอยู่ไม่เป็นไรครับอาจารย์ก็ค่อยๆทยอยโพสต์ให้นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับอาจารย์ต้องใช้สมาธิ แล้วโพสต์อะไรนี่ขอให้ระวังด้วยนะครับ ว่าอาจารย์จะอ่านทุกคอมเมนต์ครับถ้าเจอคอมเมนต์ ที่ทำลายกำลังใจนี่อาจารย์ก็จะแบบใจสั่นท้อ ก็โกรธเหมือนกันนะอาจารย์ก็เป็น คนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังคำพูดครับที่นี่มีแต่ให้ ครับ คนที่ไม่มีเราก็แบ่งปันกันให้กันไปครับคนที่มีก็แบ่งปันกับคนที่ มีน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในวิดีโอเนี่ยครับที่อาจารย์โพสต์ไว้นะครับ ตามดีๆ3ตัวตรงนะ3ตัวตรงพวกหลักร้อยอาจารย์ให้703แล้วก็ ตัวหลังนี่ เน้น0เน้น3เนี่ยถ้าจับหมดก็3ตัวตรงได้เลยนะครับ เงินเป็นแสนเป็นล้านน่ะได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ ที่โพสต์ไว้ตรงนี้นะ เอ้ย เมื่อคืนนอนตี 2กว่าก็เป็นห่วง อัพ ขึ้นไปมันไม่ค่อยได้เน็ตไม่ดีครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะเปลี่ยนเน็ตใหม่แล้ว มันชอบมาล่มตอนดึกดึกตี 1ตี 2คิดว่าจะไม่ค่อยมีคนใช้นะแต่กลับกลายเป็นว่าเน็ตยิ่งช้ายิ่ง แย่ส่วน3ตัวโต๊ดที่อาจารย์ทำไว้ตอนล่าสุดที่โพสต์ไปบ่ายโมงกว่าอาจารย์ทำเสร็จตั้งแต่ยังไม่บ่ายนะกว่าจะอัพเสร็จขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งเลยนะ เสียเวลาช้ามากๆเลย อาจารย์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เหนื่อยทั้งวันทั้งคืนครับทุกคนไม่ใช่ว่า ง่ายๆนะ นี่แค่เกริ่นให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าจะมาบ่นนะครับ เพราะทุกคนไม่รู้หรอกว่าการคำนวณนี่มันยากและการอัปโหลดนี่เน็ตไม่ดีก็ยากทำให้เครียดนะ กว่าจะ จัดการทำทำทำแล้วก็มันไม่
สวัสดีครับทุกคน
ขึ้นอัพไม่เป็น
นี่คือหลักสิบบนเทพเจ้า
เนี่ยครับ
250 งวด เด่น8นะครับรอง0รอง2ถ้า0ก็จะเยอะจริงๆงวดนี้ แต่ว่าเน้นจริงๆก็คือ8 8กัน0หน่อยๆนะครับ
เนี่ย 8กัน0ครับ
จะชอบ2ก็ได้ครับ
ตั้ง251งวดนะ
โอเคครับ
เห็นไหมครับ นี่เป็นข้อมูลดีๆที่อาจารย์
สวัสดีครับทุกคน นี่คือหลักสิบบน
เอามา ไอ้ท่านได้จดจำไว้นะแล้วก็เดี๋ยวตามต่อไป
เจ้า
ไม่รู้ว่าจะเดินอยู่ตำแหน่งเดิมไหม
250 งวด
แต่อาจารย์ก็พยายามที่จะทำให้มัน
เด่น 8 รอง 0รอง2
ดีที่สุดครับ
ถ้า 0 จะเยอะจริงๆงวดนี้
คัดยากคัดเย็น
แต่ว่าเน้นจริงๆก็คือ8 8กัน0หน่อยๆนะครับ จะชอบ2ก็ได้ครับแต่เน้น8ไปก่อนนะครับ โอเคครับ
เน็ตไม่ค่อยจะดีครับ นะครับจำชื่อนี้ดีครับ10บนเทพเจ้านะ ถ้าเดินต่อแล้วเจ๋งเลยครับเดี๋ยวเราก็มีเลขเด่นเลขดับมาตัดกันอีกครับ เดี๋ยวจะตามไปดูว่าแต้มเติมนี่มัน ยังไงบ้างแต้ม110 100หน่วย นะ โอเคนะครับทุกคน